ได้แก่คุณกันตพรและคุณออสตินค่ะ ยินดีด้วยลุ้นมากๆนะคะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองคู่นะคะขึ้นด้านบนเวทีค่ะเพื่อที่จะลุ้นว่าใครนะคะที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศวันนี้นะคะ ด้านบนเวทีเลยค่ะนี่ยนโฉมนะคะ จะมีหนึ่งคู่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ และนะคะตอนนี้ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านพัชนีสภานะคะวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูเรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลชนะเลิศนะคะด้านบนเวทีเลยค่ะ พร้อมกันทั้งสองท่านนะคะและอีกหนึ่งท่านนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุภาพอินทวงศ์นะคะคลังจังหวัดหนองบัวลำภูด้านบนเวทีค่ะโอ้โหทั้งสองท่านนะคะไม่ยอมใช่ไหมคะผู้เข้าประกวดยืนพร้อมกันเราก็ต้องยืนพร้อมกันใช่ไหมคะนี่นะคะ ค่ะ ดิฉันจะขออนุญาตประกาศนะคะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะอีกหนึ่งคู่ก็จะได้รับเป็นรางวัลที่สองนะคะ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ ได้แก่ ได้แก่คุณกันตพรและคุณออสตินค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราวันนี้ค่ะเป็นรางวัลชนะเลิศ พี่น้องกันใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านพัชนีสภาค่ะวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะมอบรางวัลก่อนเลยค่ะให้ผู้ชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศนะคะวันนี้ จะได้รับนะคะเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ และนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือว่าที่สองนะคะยินดีด้วยนะคะกับคุณ ปานมิตานะคะ จะได้รับนะคะ จะได้รับนะคะเป็นเงินรางวัล สองพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ ยินดีด้วยมากๆนะคะกับท่านที่ได้รับรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศหรือว่ารางวัลทุกรางวัลวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้าร่วมการประกวดนะคะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคณะกรรมการทุกท่านและผู้เข้าร่วมการประกวดทุกๆท่านถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะเรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าเวทีเลยค่ะเดี๋ยวให้คณะกรรมการนะคะ ด้านบนเวทีกิจกรรมนะคะดนตรีเพราะๆนะคะให้ทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในงานเป็นดนตรีโฟล์คซองนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากิจกรรมจัดเต็มกันตลอดทั้งวันเลยตั้งแต่ในช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะ Chat and Share นะคะคุณลูกค้านะคะหรือว่าทุกๆท่านค่ะที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะก็จะได้มีสิทธิ์รับรางวัลเป็นคูปองที่เอาแท็กกันกับงานแพรพรรณลุ่มภูสู่สากล สองพันยี่สิบสอง ช่วยกันประชาสัมพันธ์กับ